ผู้บังคับบัญชาที่ร่วมแถลงข่าวผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมของตำรวจภูธรภาค ห้า ห่วงวันที่ หกถึงสิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เราได้รับเกียรติจากท่านบัณฑิต ตุงคะเสรณี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ปีพิเชษฐ์ จีระนันตสิน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจตรีวีรชน บุญทวี ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจตรีสุเทพ ฐาปนวรกุล รักษาราชการแทน ผู้บังคับการกองกฎหมายและคดีตำรวจภูธรภาค ห้า พันตำรวจเอกธเนศ ชาวนาทุ่ง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ได้เป็นผู้แทนของท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนนะคะ ซึ่งขณะนี้ท่านผู้บังคับบัญชาทุกท่าน ก็ได้เดินทางมาถึงยังสถานที่แถลงข่าวแห่งนี้แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ตำรวจภูธรภาค ห้า จะได้แถลงข่าวผลการจับกุมนะคะ เป็นการระดมกวาดล้างอาชญากรรมตั้งแต่วันที่ หก ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ซึ่งทั่วประเทศนะคะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการระดมกวาดล้างพร้อมกันทั่วประเทศ และในวันนี้ตำรวจภูธรภาค ห้า จึงได้จัดให้มีการแถลงผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมขึ้น ซึ่งขณะนี้ผู้บังคับบัญชาได้พร้อมแล้วนะคะ